สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอกล้องคอมพิวเตอร์ USB มีไฟ LED เปิดปิดได้รุ่น YD-G ศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องติดคอมพิวเตอร์พร้อมไมค์ค่ะ สามารถวางบนโต๊ะหรือวางบนจอก็ได้นะคะ แค่เสียบสายก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องลงไดรเวอร์นะคะ ที่ด้านหลังนะคะจะมีสวิตช์เปิดปิดไฟ LED ให้ค่ะ ตัวไฟ LED จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ สามารถเลือกมุมโปรดของคุณได้เลยนะคะ ความยาวของสายนะคะจะยาวที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตรค่ะ เว็ปแคมที่มีการแก้ไขสภาพแสงอัตโนมัติระดับ HD Built-in ไมโครโฟนใส่เสียงสเตอริโอที่เหนือกว่าช่วยให้การบันทึกเสียงที่ชัดเจนและเป็นธรรมชาติภายใน สิบ เมตรนะคะ สามารถใช้ได้สำหรับการสตรีม การประชุมวิดีโอแชท การสัมมนาทางเว็บและอื่นๆนะคะ รองรับการอัดวิดีโอแบบ HD ค่ะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมติดตามนะคะของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ